ตอนนี้ผมเอาหัวกะโหลกแล้วก็เทพ มาล้อมรอบพระพิฆเนศแล้วครับเออเทพอีกข้างหนึ่ง โอเคครับวาดไม่สวยขอโทษครับมั่วตัวขอโทษครับ ขอให้พระพิฆเนศคุ้มครองนะองค์คณะปฏิเจ้าแห่งหมู่คณะเจ้าแห่งเทพเจ้าแห่งภูตผีปีศาจเจ้าแห่งเทวดานางฟ้า พราหมณ์บอกว่าศาสนาพราหมณ์บอกว่า พระศิวะเทพบอกว่าพิธีกรรมใดไม่บูชาพระพิฆเนศก่อนพิธีกรรมนั้นถือว่าไม่สำเร็จนี่คือนามว่าคณะปฏิ นะครับ ร้อยแปดพระนามสามสิบสองร่างอวตารคณะปฏิพระพิฆเนศนะ <laughs> เจ้าหมู่คณะโอ้มีหกกะโหลกด้วยผี มีเทวดามีนางฟ้าสองข้างโอเคครับเดี๋ยวมาใส่กันต่อ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับขอให้พระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับ ขอให้ หลวงพ่อเงินคุ้มครองครับ โอ้ยลมมา โอเคครับมาว่ากันต่อขอบคุณงานล้อมวงมันนะ ไผ่พงศธรขึ้นแล้วครับ <laughs> อยู่เลย ขอบคุณงานล้อมวงมันครับขอบคุณโรบินสันลพบุรีครับ วาดมันมากขอบคุณ ขอบคุณ น้องพระเจ้าอาวาสเอ เป็นอาจารย์ที่หลังสวนพร้อมผม เป็นอาจารย์หลังสวนอาจารย์พิเศษกับผมที่หลังสวนตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสแล้วไม่สึกเลย แต่ทุกคนหลอกผมว่าเอสึกแล้วฮะเอสึกแล้วมาเป็น อะไรแม Messenger มาเป็นอะไร Shopee อะไรพวกเนี้ย โอเคครับ โอเคยังไม่สึกอะอยู่วัดป่า แถวบิ๊กซี โอเคครับถ้าเกิดยังไงพี่โน้ตจะแวะไปหานะเจ้าวาดเอ โอเคครับขอให้ไอ้คเนศคุ้มครองขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองขอให้พระอาจารย์แจ้คุ้มครองขอให้ หลวงพ่อเงินคุ้มครองครับขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ <laughs> ให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปครับ <laughs> ไอ้คเนศคุ้มครองครับ